น้ำตกธารเสด็จ แหล่งท่องเที่ยวที่มีความงดงามตามธรรมชาติ ทั้งยังเป็นสถานที่ที่เคยได้มีโอกาส รับเสด็จพระมหากษัตริย์ถึงสามรัชกาล คือรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่เก้า นับเป็นความภาคภูมิใจแก่เหล่าราษฎรในเกาะพะงันอย่างล้นพ้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสามพระองค์ ที่ทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระทัยในความงดงามของน้ำตกธารเสด็จ ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับชาวเกาะพะงัน จึงได้จัดให้มีงานเฉลิมฉลอง ตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง ในการลงประพาสน้ำตกธารเสด็จ ตลอดจนเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เห็นถึงความสวยงาม และความสำคัญของน้ำตกแห่งนี้ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ทั้งการแสดงแสงสีเสียง เทิดพระเกียรติ ด้วยระบบเทคโนโลยีอันทันสมัยอย่างตระการตา ครั้งแรกบนเกาะพะงัน นิทรรศการเล่าเรื่องความเป็นมาของน้ำตกธารเสด็จ เพื่อให้รู้ถึงความสำคัญของน้ำตก อันเป็นแหล่งต้นน้ำแห่งนี้ ที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ ตลอดจนบอกเล่าถึงความสวยงามตามธรรมชาติที่เลื่องชื่อ จนได้รับความสนพระทัยจากพระมหากษัตริย์ถึงสามพระองค์ และร่วมสนุกสนานตื่นเต้นไปกับกิจกรรม แรลลี่จากพื้นดินมุ่งสู่เกาะพะงัน ที่จะทำให้คุณได้พบกับรอยยิ้มอันสดใสของผู้ร่วมทริป และความประทับใจที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่รู้จบ
ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มยุทธศาสตร์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ จังหวัด ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร นครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุง มีโครงการที่จะจัดกิจกรรมแสดงแสงสีเสียงเพื่อรำลึกถึงพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ เจ็ด และรัชกาลที่ เก้า ณ บริเวณน้ำตกธารเสด็จ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้เป็นการรำลึกถึงพระมหาพระมหากรุณาธิคุณของ องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสามพระองค์ ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จประพาส เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ น้ำตกธารเสด็จแห่งนี้ เอ่อเป็นการเสด็จถึง สิบห้า ครั้งของทั้งสามพระองค์ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเกาะพะงัน เกาะสมุยนะครับ มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีในการเสด็จแต่ละครั้งที่ผ่านมา ซึ่งนำมาซึ่งประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ และก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมีอัจฉริยภาพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของชาติของเรา เพราะฉะนั้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้มีโอกาสจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติเป็นการเทิดพระเกียรติแก่พระองค์ท่านในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ในกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้ก็จะมีการ จัดการแสดงแสงสีเสียงเพื่อรำลึกนะครับและมีการจัดนิทรรศการทั้งสามพระองค์ขึ้นในบริเวณน้ำตกธารเสด็จที่อำเภอเกาะพะงันรวมทั้งในกิจกรรมภาคกลางวันก็จะมีการจะได้มีแรลลี่ของสื่อมวลชนและผู้ประกอบการต่างๆที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับจะได้มีกิจกรรมได้สัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวมากมายเพราะฉะนั้น ในสามวันของ เดือนมีนาคมคือวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองนี้จะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อรองรับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี อย่างดื่มด่ำทีเดียวนะครับในภาคกลางคืนเราก็มีการแสดงมากมายที่จะให้ท่านได้ชมนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับว่า ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ไปไหนไม่ได้ครับต้องมาที่ เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อมาชมกิจกรรมการจัดการแสดงแสงสีเสียงตามรอย เสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสามพระองค์คือรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าองค์ปัจจุบันครับ
งานเฉลิมฉลองครั้งสำคัญที่คุณไม่อาจพลาดได้มาร่วมสนุกสนานตื่นตาตื่นใจเปิดรับเรื่องราวสาระอันทรงคุณค่าที่ได้รังสรรค์มาเพื่อต้อนรับทุกท่านณน้ำตกธารเสด็จเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้